คำเตือน รายการนี้ไม่จำกัดอายุในการรับชม แต่มีคำหยาบคายหลุดเป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับผู้ที่สามารถแยกแยะอะไรควรอะไรไม่ควรนะจ๊ะ ไปหลังจากที่ตายไป8 ล้านครั้ง
ไปไปไป
ไปไป
ทางเดิมเลย
รอบนี้เราจะเอาจริงกันแล้วฮะ
เอาจริงสักที
เฮ้ย
เกือบ
อะไรเฮ้ยอะไร
ไอ้สัตว์เลยตกใจ ตั้งใจเล่นมากรอบนี้
โอ้โหมันกดในตัด ไม่ได้แรงขึ้นเลย
เอองงว่ามันตั้งนานเลยนะ ไอ้ฟ้าทางท้ายนี่มันแบบ ต้องมีล้มอ่ะ
ยัง
ผมไม่รอนะ
เฮ้ย นี่ไง ตามไปติด
ตำรวจบล็อกถนนข้างหน้า โอ้โหแม่งยิง โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยล้ม
โอ้โห
เฮ้ยโอ้
เอ้าใครขวาง
ย
ตำรวจแม่งจอดบล็อก
วะ
เรียบร้อยตายอยู่คนเดียว เสียเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครบล็อกเราวะ
สามคันน่ะ
ไอพี่ขับมาชนอ่ะ
ไปไปไป
ดิกดดิ
รอบที่7,000,081ใช่เหรอวะ โหเอิร์ธอย่าพลาดบ่อยๆดิ เบื่อ
เออแกมเบิลนี่ตลอดเลยนะ
โอ้ย
ถ้ามันแบ่งเป็นสองคนวะน่ะ
คนเดียวครับคนเดียว ทำไมขับมาไม่พร้อมๆกันเลยผมงง
อะไรนะ
โอ๊ยโอ๊ย เนี่ยผมขับเอาพี่ก็
พี่ปารอก่อน
สายยกสายยกสายยก
ใส่
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
อยู่ไหนกันนะ
ไปแล้วโว้ย
อ่ะนี่แหละพี่
ไอ้เหี้ยตำรวจขวางหน้า
อุ้ยเกือบ
เอิร์ธอ่านไปด้วยดิ
ไม่ได้อ่านพี่ไม่ทันแล้ว อุ้ยรถตัดหน้าอีก
โอ้ยบอท ไฟฟ้าชะลอไง
จะรออยู่เนี่ย เรื่อยๆครับเรื่อย
ทำไมบอทมันชอบตัดหน้าวะ
ว่าแม่งเซตไว้แน่เลย
<laughs>
แม่งต้องเซตไว้แบบให้บอทตัดหน้า
เฮ้ยใครปาระเบิด
เอ้ย
เฮ้ยใครตกจากรถวะโอ้ยตกด้วย
เอา ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อย่างงี้ตำรวจตำรวจเร็วเร็วเร็ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
เห็น
สาวไม่มีอะไรให้ชนกันเอง
เดี๋ยวกูไม่น่าขับตามมาเลย ขาลงไม่สวย
ตั้ง
ข้างหน้าตำรวจเยอะ เชียแม่งขึ้นมาบล็อกกูบนถนนเลยดิ
คนยาก
<laughs>
บนเขาแม่งก็ตาม
มันบล็อกแบบ คนมีตังค์มะตั้งเซตไว้อะ ถือตังค์แล้วต้องบล็อกคนนั้นอะไรอะ
มันนอกแล้วนะ
ว่า
ไอ้ชัวร์รอบนี้
โอ้ยโดนยิงลูกนัดเลยวะ เฮ้ยโดนยิงลูกนัดเลย
ไอ้เชี่ยแม่งจะบล็อกกู
เมื่อเวลาตรงรอย
คนขับตายคนขับตาย
ตรงรอยแล้วเวลากด
อ้าว
W ค้างแล้ว
อ้าวพี่สิงห์
อะไรวะ
อ้าว
แม่งเราขับผ่านมาแม่งยิงโดนเราทุกนัดเลยอะ
อ้วนไง ถ้าตัวผมผอมมันก็ไม่ค่อยโดนหรอก
คือแม่ ผ่านมาดึงด่านแม่งอะปังผ่านมาอีกด่านปังผ่านมาอีกด่านปังอย่างเงี้ย อะไรวะ
เพราะเราต้องเน้นวิ่งยาวผมก็ลืมไป วิ่งนอกถนน
รอบที่7,000,083ต้องเกาะกลุ่มเกาะกลุ่มเว้ย
รอบนี้ผมเอาจริงแล้วผมขอขับนำได้ปะ
ขี่ด้วยปิกาจูก็ไม่มีใครห้ามอ่ะ
ไม่มีใครห้ามแต่ตายก่อนไง
เออ
แต่แค่ตาแรกแล้วตายไปก่อนไง
เออก็เออตายอ่ะ
โอ้ย
ถามผมดีว่า
มีแต่ราคาคุยเออละ
นะครับคุณ ทางหญ้า
เนี่ยเหรอซ้ายเนี่ยเหรอ
โอ้ยคอสามอ่ะ
ใช่ใช่พี่ตามผมมา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปเลยไปเลย
นี่ครับไม่ผ่านบ่อยจนต้องหาทางลัด <laughs> ย่นระยะทาง
เฮ้ย
ยิงด้วยยิงด้วย
เอ้า
เอา
เอา
พี่สิงห์
เอา อะไรวะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยเรา
โดนอะไรพี่
โดนยิง
ไอตัวที่มันดักอยู่ใช่ไหม
เอาไปผ่าแบบตรงกลางด้วยนะ
ก็เมื่อกี้เออมันไปซ้ายเรากลัวไปชนมันเราเลยหลบ
ไอเอิร์ธอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
เยอะ โอ้ยปวดใจ
ตายอยู่คนเดียว
เนี่ยตอนนี้เราทำเป็นว่าเราเริ่มอัดใหม่ทุกครั้งเลยก็ได้เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
อะ ไอ้เย้ยปวดใจ
ซ้อนไปเลยไหม เหลือสองคัน
ไอ้เหี้ยมัน
เออซ้อนไหม
ดีกว่าปะ ซ้อนด้วยกันเหลือสองคันไปเลย
เดี๋ยวผมขับ
นั้นมีคนหนึ่งยิง
แล้วก็ซ้อนผมจะได้บังกระเป๋าไว้ด้วย
อืม เออโอเค
บางกระเป๋านี่คือเวลาโดนยิงแล้วเงินร่วงเหรอ
กระเป๋า
ใช่เกระเป๋าแล้วกันลง
เวลาผมโดนยิงเงินร่วง
เฮ้ยไม่มานานจังวะ
พี่บาสไปอยู่กับเอิร์ธนะ
พี่ฟ้าเขา
มา
จะได้ด่ากันเอง
มันต้องยิงอีก2 คันทิ้งหรือเปล่า ครับผมคนหนึ่ง
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าต้องยิง2 คันทิ้ง
ใช่เหรอ
เลย ใช่ใช่ ไอ้ไม่ต้องดิมันมีขึ้นแล้วไอ้พี่ระเบิดตายโอ้ไม่ตายเว้ย
ไปยังวะเนี่ย
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลุย
โอ้ยไอ้สัส
หลังจากที่เรา พลาดกันมาหลายตา เฮ้ยมันมาถึงนี่เหรอเนี่ย อุ้ยเชี่ยตูดแหก ทำไมรอบนี้คอมมานโดแม่งมาไวมากอ่ะ
ยังไงไอเอิร์ธชะลอรออะไรวะ ไวดิไวดิว่องไวว่องไว
น้องแซงไป
นี่เราไปขึ้นอะไรก่อนนะ
เนี่ยเดี๋ยวพอเราถึงเนินแล้วพี่กด กระโดดออกจากมอเตอร์ไซค์แล้วกางร่มด้วยนะ ใกล้
คือ
มีล่ม
แล้ว
อะไรอ่ะ
ปะเนี่ย
แล้วกดอะไรกลางร่ม
กด F อ่ะ
กดคลิกซ้าย
เอาคลิกซ้ายได้
กดอะไรกลางร่ม
เนี่ยพี่ กดคลิกซ้าย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลม
โดดยัง
ใกล้ใกล้ใกล้รถปล่อย
ยัง
กางร่มเลยกางร่มเลย
เฮ้ยพี่โต้
แล้วไปทางไหนอ่ะไปทางไหนอ่ะ
พี่โต้ พี่โต้ตาย
พี่ไปหาเรือเห็นเรือในแมปป่ะ
โอ้พี่โต้
เอ้า
ทำไมอ่ะ
พี่โต้ตกรถ
<laughs>
ปวดหัว
แม่งแหลกพอดี
คืออะไรไม่โดดออกจากรถเหรอ
เรียบร้อยเหลา
แบบว่าพุ่งเวลาตอนพุ่งไปอ่ะมันพุ่งเข้าหาภูเขา
อะไรวะโดดไม่ทันเหรอ
ใช่แบบว่าพุ่งรถมัน
โอ้โห
มัน
พุ่งเข้าหาภูเขาอ่ะ
ลงมันพุ่งเข้าหาภูเขาเลย
เฮ้ยขับใหม่เลยเหรอ โอ้โหเย็ดแม่ขับมา20 รอบเลยไอ้ฝาด
โอ้
โว้ยเอ้ย
ทางท้ายกันเนี่ย
โดน
มาแล้วมาแล้ว
เฮียซีเรียสสัสๆเป็นการขับมอเตอร์ไซค์ที่จริงจังกว่าชีวิตจริง
จริง
ไอ้ของจริงยังไม่กลัวตายเท่านี้เลย เฮ้ยรอบนี้ชิวเว้ย
โอ้โหรถแม่งกวนตีนมาก
เฮ้ย เรียบร้อยไหมพี่โต้ยังอยู่แข็งแกร่ง
โอ้ยเหี้ยเกือบไอ้สัส ขมิบตูดเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ซ้ายพี่ซ้าย
เฮียถล่มเข้าไปเลย
เฮ้ยโทษพี่ หมดไป
ไปไปไป
อีกตัวนี่ว่ะทั้งมันเถอะ
ตอนนี้เราก็เหลือเงินกัน800,000นะฮะ เฮ้ยพอดีพอดีหารสี่พอดีไง800,000
เฮ้ย ยังดีกว่าก่อนหลุดไงก่อนหลุดแม่ง600,000
ปวดร้าว
เราท่าทางจะเหลือแค่แบบ300,000 400,000นะเพราะก็ยังไม่ผ่าน
เดี๋ยวไปตามทางมันรัดแม่งเลยเราวัยรุ่น
รัดยังไงวะเหี้ยกลัวหลงว่ะกลัวเลี้ยวแล้วไม่เหมือนเดิม
ได้อยู่
รู้สึกว่า
มันก็จะแบบว่าไม่ต้องเลี้ยวไงพี่คือ
มันก็จะแบบว่า
ขึ้นเขาไปอย่างเดียว
ไปตามถนนแล้วกัน <laughs> หลง
แล้วขึ้นเขา
เฮ้ยใครหลงอยู่ข้างล่างวะ
ล่วงล่วงล่วง นึกว่าจะไม่มีใครเห็นแล้ว
<laughs>
เฮ้ยตำรวจไอ้โต้
ข้ามมาดิ
อืม ต้องจอดยิงอ่ะ
ไอ้นี่มันไอ้นี่นี่หว่าเอิร์ธหมู่บ้านกระเจียว
บ้านกระเจียว
คืออะไร
มันมีคนมันมีชีเปลือยอยู่ที่หมู่บ้านนี้ครับ
จริงเหรอวะ
ใช่พี่
จริงจริงเดี๋ยว
ตามล่าหากระเจียวย่าง เดี๋ยวเพิ่งโดดเดี๋ยวเพิ่งโดดโดดพร้อมกัน
เนี่ยแล้วก็มีคนออกนอกลู่นอกทาง
มีคน ใครวะ
นี่เรามาโดดพร้อมกันดีกว่ามาตั้งหลัก
มาแล้วนะใกล้แล้ว
ไปขึ้นไปบนเขาให้สุดเลยดีกว่ามันต้องมาทางนี้เดี๋ยวพึ่งนะตามมาขับมาอีกขับมาอีก
อะไรวะ
เอาชัวร์นะ
นี่ต้องโดดตรงนี้ เอ๊ะ
เฮ้ยเราต้องไป checkpoint ตรงนี้นะเว้ยเคิร์ฟ
เช็คมาแล้ว
เรายังไม่ได้เช็คมันต้องเช็คทุกคนเอาเช็คไปแล้วเฮ้ยเออ
นี่กลับไปตั้งหลักใหม่กลับไปตั้งหลักใหม่
เฮ้ยชัวร์นะ
ตัวกลับตั้งหลักใหม่จะได้เหินๆหน่อยโอ้
เนี่ยเดี๋ยวก็ตายตรงลีลาเนี่ยนะจะจบไม่จบสักทีเนี่ย
มาตั้งหลักมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำมุมให้ตรงทำมุมให้ตรง
เฮ้ยแม่งเอา off area ว่ะได้แค่ตรงนี้ เดี๋ยวดิ
เฮ้ย
เอาเลยไปเลย
ไปดิ
เฮ้ยมันแล้วมันจะลงไปถูกที่หรือเปล่าเนี่ย
ไปดิ
นี่ทางนี้ซ้ายมาซ้ายอัดเลยอัดเลย
เอ้ย
ไหนวะเรืออยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยล่วง
เอา
ไอ้เหี้ยเรืออยู่ไหนอะ
มันโดนไอ้รถระเบิดแล้วมันกระเด็นอ่ะไปโดน
เอา
ไอ้หน้าผา
สาระอยู่ไหนวะ
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
มันมีมอเตอร์ไซค์ระเบิดอยู่บนหัว
แม่งคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ก็40 นาทีแล้วเนี่ย ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยเฮีย เล่นเกมกันกากขนาดนี้ออกมาตั้ง4 คน เฮ้ยไปดิ ในตันมาเลย
เฮ้ยใครขึ้นรถนะ
สายหมอบ
ผม
แล้วมันต้องกระโดดจากรถแล้วต้องกด spacebar อีกทีนึงวะ
ไม่พี่พอกด F ออกจากรถปุ๊บก็กดเมาส์ซ้ายได้เลยมันจะกางร่ม
ไม่ stop เว้ย เราขี่ขึ้นเขาไปเลยได้ป่าวะมันมีทางลัดป่าวะบนเนี้ย
นะมันก็เอาจริงนะเห็นจุดตรงไหนก็ขับตรงๆไปพี่เดี๋ยวก็ถึง
แต่อย่างนั้นมันจะหนีฮอยาก
ใช่จะหนีฮอยาก
เวลาหนีขึ้นเขาฮอมันตามได้ สักทีนะรอบนี้นะ
เออ
จอดเรียงคิวบนสะพานเลยเรียงคิวบนสะพานเลยตากล้องอยู่ท้าย
แต่พอ checkpoint ตรงนั้นแล้วก็โดดไปเลยแล้วกัน
ตอนนี้ช้าๆนะครับเดี๋ยวเหินตกเขา
พุ่งไปเลยวะนำไปเลย
รอก่อนเอายังพี่ฟ้า
ไปดิ
ไป
โอเค ไปไหนกันวะ
มอไซค์ใครวะ
เฮ้ยอย่าเกี่ยวกันนะเว้ย
เมื่อกี้มอไซค์ใครก็ไม่รู้อยู่ข้างหลังสุด
เฮ้ยทำไมของพี่มันเป็นสายลุงเลยวะ
ที่ซื้อไง
อ๋อ <laughs> ซื้อตอนไหนวะ
ระวังนะ
เคจะถึงฝั่งฝันแล้วเว้ย
ระวังต้นไม้นะตายเลยนะ
เกี่ยวต้นไม้นี่ตกตายเลยนะครับ
ไอ้เรืออยู่ไหนวะเนี่ย
มาตามลำคลองอ่ะง่ายสุด มีคนยิง
ลงรีบลงหน่อยไปแกล้ง
มีคนยิง
เฮ้ยตกพื้นมาแล้วว่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยเกือบเกี่ยว
โอ้โหลงน้ำอย่างนิ่มเอา
เฮ้ยรอด้วย
โอ้โหดิพี่โตดีไม่กระแทกพื้นตาย
เองมี skill กิ้งอยู่
โอ้โหในที่สุด
เฮ้ยนี่คือผ่านเลยเหรอ
ผ่านแล้วพี่หรือยังไงหรือจะระเบิดกันเองตายอีกรอบนึง
ผ่านแล้วเนี่ย
ไปเร็วดิรออะไรอ่ะ
ปิดคอมเลยอะนอน
เดี๋ยวพามาดูเจียวก่อนพี่
เทสลูก
There's a lot of confused voices coming out of my police scanner right now. You know what? I might have just pulled this off. Maybe I am a genius
กด R มันทำอะไรวะเนี่ย
โฟกัส target
ผ่าน
โอ้ยผ่านแล้วทีโว้ย นึกถึงเวลาแบบอารมณ์ลง raid อะ ลงดันแบบยากๆอะไรเงี้ย3 วัน4 วันผ่าน
เป็นคลิปหนึ่งภารกิจ3 ชั่วโมงนะฮะ
โอ้ย
แค่ขับมอไซค์ก็รอดครึ่งวันละถ้านั่งดูกันเนี่ย
ไม่เฟนหน้ามึงอะ
โอ้ my friend ตายกันกี่รอบ
เล่นสองไอ้เหี้ย2
มึงหา
วันเลยสัตว์
<laughs> มึงหารู้ไหมเนี่ยเราเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย
นะ อะไรทำไมเรา silver เหตุใด
อืมบอล น้ำตาจะไหล
มันต้องมีเหตุว่ะผมว่าพี่
น่าจะ
มันต้องมีเหตุ
มันอาจจะเอาคะแนนของเมื่อวานมารวม
<laughs> ไอ้แต่วันตายน้อย น่าจะแบบ หน้าชนหน้าผาก็ลบเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
อะไรเนี่ยมันตืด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 ได้ทั้งหมด3 4 5ว่ะ
3 4 5 6
เออแสดงว่าเท่ากัน
พาไปดูเจียว
ไหนวะ มีเหรอ
จริง
โอ้โหมึงแบบ F4 สัตว์อะ เหมือนซีรีส์เกาหลีที่อะไรสักอย่างอะ
<laughs> ไปยืนมองท้องฟ้า
เออ
ว่าเราจะเติบโตเป็นเศรษฐี แม่งแบบฉากมิตรภาพแห่งผองเพื่อนมากอะ
ใครใส่หน้ากากวะนะ
ผม
ไหนพาไปดูเลยนะ
เดี๋ยว
ไป
ไปขึ้นรถสีน้ำเงินนี่เลย
เราจะปิด เราจะปิด